สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน OFFICIAL ครับ มื้อนี้ หลังจากที่ไปเคลียร์ใจนอกรอบแล้ว เราคุยกันเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ เข้าใจกันแล้วครับพี่น้อง
นี่ค่ะ
เข้าใจกันแล้ว รู้เรื่องกันแล้วครับ บัดนี้ก็ ที่เจรจาว่าความ หลังจากที่กลางวันนะครับ เอ่อ เรา เฮ็ดคลิปแบบ นางอาจจะสูนหยังสักอย่างหนึ่ง เอาสูนหยังสู่เว้าสู่พี่สู่น้องฟังดู
ส่วนไอ้
บางคนก็ต่างต่างนานา เว้าไปในเชิงแบบ เฮ้ย เออ
มันเมื่อยพอมันเมื่อยแล้วเราก็แบบว่าต้องการความใส่ใจแต่ว่าเลาเฮ็ดให้บ่ได้เพราะว่า
แม่น เพราะว่าหยัง
เพราะว่าเลาร้าย แบบว่าเลามักร้าย
เรา เรารัก เรารักถึงบอก เราก็เลย
เมื่อกี้นี่อ้ายร้าย
เราก็เลยหาย
ร้ายร้าย
หูขี้ <laughs> เป็นใด
เวลาหนูบอกเลาก็ร้ายแล้วบัดนี้หนูก็เลยบ่บอกเลา พอหนูบ่บอกเลาก็ว่าหนู หนูก็เลยร้ายให้
คิดว่าเป็นคอนเทนต์ บางคนคิดว่าเป็นคอนเทนต์ไหม
อือ คอนเทนต์อิหยังมาให้คักปานนั้น บ่เคยให้ไผเบิ่งเด้อ อยากอายคน
เออ บางคนคิดว่าเป็นคอนเทนต์นะครับ แล้วก็อิหยังก็แล้วต่างต่างนานา
มันไม่ใช่คอนเทนต์ มันคือเรื่องจริง
อืม
เลาอั่น เลาบ่เลาบ่มีเวลามาใส่ใจเราดอก เพราะว่าเลาก็เฮ็ดงานดึก แต่ว่าเราเป็นผู้หญิงเราบ่เข้าใจเพราะเราต้องการความอลังการ
แม่น
เราบ่เข้าใจ เพราะว่า หนูเป็นผู้หญิงที่ว่าต้องการความอลังการนะ เล็กเล็กไม่ชอบ บ่มักเดะมาเครียดน้อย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 จั่งซี้ มักเครียดแรงแรง มักความอลังการ
แจ๋ว
อืม
พอได้ยินคำเว้าชายใจสิหล่นจุกรูจุกรู
อีหลีบ่มัน
อั่น พอดี
มันเมื่อยไง คนเรามันเมื่อยมามันก็ต้องการความใส่ใจแม่นบ่
เออ
แต่ว่า เลาบ่เข้าใจแล้วเลาก็ร้าย
อืม
ร้ายให้ส่ำนั้นล่ะ
เพิ่นบ่มักคนร้าย
อืม
แต่ด้วยความที่เราร้ายก็คือเรารักนั่นแหละ เราบอกด้วยความหวังดี
บ่เถียง หวังดีหยัง ร้ายแล้ว บัดยามที่เจ้าของ เฮ้ยหนูกดอ้ายแหน่ ที่เจ้าของน่ะ เฮ็ดคือคนสิเป็นสิตายยามเจ้าของน่ะ
<laughs> พี่น้อง
โอเค
กว่าข้อยสิมาง้อเลาได้นี่ อ้ายเฮ็ดทุกวิถีทางอีหลีครับ ของเปิ้ล ปทุมราช อาร์สยาม แก้ว บัดนี้ก็ได้โอกาสแล้ว
เฮ็ดอย่างเดียว บ่ได้เด้อ
นางก็ขะมักเขม้นกับอันนี้แรง นางได้ชุดมางามงาม
กำลังหัดเย็บเนาะเราบ่เคยเฮ็ดเดะ
แต่นางก็เฮ็ดเป็นเด้อพี่น้องเฮ็ดดีดีจั่งนี้นางตั้งใจเฮ็ด
จ้ะ
ย่างมาจอบนางบัดนี้นางก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวเราก็ย่างอ้อมประเทศเพราะว่าเราบ่กล้าเข้ามาคุยนำเลา
ก็ช่าง แม่แก้มสอนมาดี เฮ็ดหยังสังเกตเอาลูกเพิ่นว่าเฮ็ดบ่เป็นเดะแต่ว่าสังเกตเลาเฮ็ด
อืม ป๊าดรักครูรักมักจำ
แม่น
ครูพักลักจำ
ลักไก่
อืมคนเก่ง สุดยอดเลย โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยข้อยบ่ได้นอนเบิดมื้อเลยมื้อนี้ จริงๆนะครับ
สมน้ำหน้า
ผม
นอนท่าเอาเพชรสองชั่วโมงส่ำนั้นล่ะ
ผมบ่ได้นอนเบิด เบิดมื้อครับ ญ้อนนำเลานี่ล่ะ เบิดมื้ออีหลี
บ่เห็นอ้ายบ่เข้าใจดอก เว้าจริงตรงอย่าเว้าตรงๆก็รับสภาพเจ้าของบ่ได้ให้เราคืน
เอาเอาเอาว่ามา
อีหลี
ให้แล้วให้ให้ โอ้
เราก็เมื่อยมาเราก็เออเราก็มีแหน่แหละความต้องการความใส่ใจแล้วแบบเราเป็นผู้หญิงเนาะ
โอ้ย อืม
เราก็เออมีแหน่แหละน้อยน้อยแหน่ๆเราก็อยาก ถูกหอมถูกจับถูกกอด
<laughs>
มักหยอก
อ่ะจูบแหน่จูบให้ เอฟ ซี มันสิผิดกฎบ่
<coughs> เขาสิ
ผู้เจ้าสิดราม่าบ่นี่เขาบ่กล้าเฮ็ดดอก เดี๋ยวผู้เจ้าสิดราม่า
<coughs> กินนี่บ่กล้าเฮ็ดอยู่แล้วแหละ
เอาแม่กล้าเฮ็ดอยู่แต่ว่าเอาลงช่องมัน้สิ
อ้าย โอ ยอย่าว่าอ้ายกล้าเฮ็ดเถาะอีหลี ขนลุก
มันสิสิดราม่าบ่ เอาทำไมนั่นให้จับมาเลยหนึ่งสองสาม เขินนั่นล่ะเขิน
เลียหน้าเอาลิ้นเลีย ลิ้นเลียหม้องนี้
เขินเขินเขิน เขิน
ก็ช่าง
เขินแล้ว เขิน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 
คือกล้าเฮ็ดอิหยังแบบนี้ คือกล้าเฮ็ด
เอา
แต่ก่อนคือบ่กล้าเฮ็ดซั้นเดะ
แต่ก่อนเนาะ
เอาติ
โอ้ยมันออกกล้องก็ได้กล้าเฮ็ด
โอเค
เบปากพี่น้องเบปาก มื้อนี้เราก็ เคลียร์ใจกันนะครับหลังจากที่บ่เข้าใจกัน เรื่องบ่เป็นเรื่อง
ก็ช่าง มันก็หลายเรื่องอยู่นั่นล่ะ
<coughs> แต่ว่าตอนเนี้ย รู้สึกว่าอยากนอนอยากนอน อีหลีครับ ไม่ได้นอนเลยครับวันนี้สุดยอดมาก แล้วก็
แต่แต่ถ้าเว้าให้เว้าเรื่องจริงย้านเขาเจ้ารับบ่ได้ คันเขาเจ้าตื่นตระหนกตกใจ
เอา เรื่องจริงคือหยัง
บ่บอกดอก ย้านพี่น้องตกใจย้านพี่น้องไห้นำ
อืม ย้านพี่น้องไห้นำ
แม่นมันมีเรื่องเรื่องที่ลึกกว่านี้แต่ว่ามันเว้าบ่ได้นะคะพี่น้องคะเพราะว่า แต่ว่าเราก็บอกแต่คนที่สนิทเราเราบ่สามารถที่สิเว้าออกสื่อได้ทุกเรื่อง แต่ว่ามันก็มีเรื่องเรื่องที่เป็นปัจจัยอยู่เรื่องหนึ่งแต่ว่าก็เว้าออกสื่อบ่ได้
แม่นครับ
เราสูญเสียสิ่งที่มันสำคัญบักคักไปแต่ว่าเราก็ให้พี่น้องเดาเองนะคะ
ครับ
บอกได้ส่ำนั้นนะคะ
ตอนนี้อยากนอนแรงครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็เคลียร์ปัญหากันแล้ว ปกติ อั่น อันนี้เรามาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งซื่อซื่อ เพราะว่าการเป็นอยู่ของเราสองคน ผมก็ถ่ายหลายอย่างคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าตอนนี้ จักคิดพ้อจั่งใด คิดไปหยอกเลาก็เลยถือกล้องถ่าย จักเลาเครียดหยัง บ่รู้จักเดะว่าเลาเครียด หั้นล่ะ
รู้โพด อ้ายรู้โพด
ไปรู้ ไปรู้ตอนนั้นล่ะ จั่งใด อั่น หยอกไปหยอกมาน้ำตาย้อยโปก เอ้า ทางพี่ก็ตกใจแล้ว แม่นหยังน้อบัดนี้เนาะ ก็เลยแก้สถานการณ์ไปซะก่อนเนาะ เออ บัดนี้เคลียร์ใจกันแล้วครับ คือคุยกันแล้วนอกรอบ กับ กับนางแล้ว คือ อู้เสื้อเหม็นเหม็นพี่น้อง
พี่ตั้งกี่โมงใส่
อาจจะมี ดีบ่พี่น้องแบบเฮ็ดมุมน่ารักน่ารักแบบจั่งซี้นะ
อย่าว่ามุมน่ารักเถอะ
ข้อยย้านหมู่เจ้าแบบ
แต่ขี้เดียดให้
ย้าน เออ ว่า โอ้ มึงเฮ็ดเกินไปโน่นนี่นั่น เดี๋ยวก็
โอ้ มันเกินไปหม้องใดผัวกับเมียแหมสู
เอ้า
ถ้าว่าอ้ายเป็นผัวผู้อื่นแล้วมาหยอกหนูนี่โอ้ยเกินไปบ่คักเดะ
บ่แม่นไหม มันสิเฮ็ด เฮ็ดคือจั่ง อั่น ไอ้บอย ศิริชัยกับแอน อรดีติ ติ คิดก่อนกูสิชื่อหยังวะ มันก็ชื่อบาสกับเบียร์นี่ล่ะเนาะ
บาด
เอ้า พี่น้องครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ เคลียร์กันแล้ว ประเด็นนี้จบแล้วที่นี่ วันนี้ครับ <coughs> ไว้คลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ